สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่nanaจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูแซ่บๆนัวๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำตำกระท้อนน้ำปูค่ะ วันนี้ใช้กระท้อน2ลูกนะคะ พี่nanaปอกแช่น้ำเกลือไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ดำๆนี่คือน้ำปูนะคะ พี่nanaเอาไปละลายในน้ำร้อนค่ะ น้ำปูประมาณ1ช้อนค่ะ ความเข้มข้นก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ เป็นน้ำปูปลาร้านะคะ วันนี้น้ำปูแล้วก็ใส่ปลาร้าด้วยค่ะ เพิ่มความแซ่บนัวนะคะ <laughs> ส่วนประกอบก็มีถั่วฝักยาว เครื่องส้มตำเลยค่ะ มะเขือเทศ มะนาวนะคะ น้ำตาล ความเผ็ดตามชอบเลยนะคะ วันนี้พี่nanaใช้พริกแห้งบวกพริกสดนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ผงนัวเล็กน้อย น้ำปลาจ้ะ ไปลงมือทำกันเลยจ้า มาลงมือตำกันเลยนะคะ ใส่พริกกระเทียมของเราลงไปเลยค่ะ พริกกระเทียมเริ่มแหลกแล้วนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวของเราลงไปเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้า ใส่ผงนัวลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลาร้าค่ะ 1 2 น้ำปลาสักหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวชิมรสดูก่อนนะคะ น้ำปูของเราคนๆก่อนนะคะ บางคนก็ตักใส่ลงไปเลยนะคะ แบบที่ไม่ได้ละลายน้ำ ที่nanaชอบ ละลายก่อนค่ะ มะนาวนะคะ ปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะเพื่อนๆ ชิมรสตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆ ชิมรสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ใส่กระท้อนของเราลงไปเลยจ้า คลุกๆทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ สีสันน่าแซ่บมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า ตำกระท้อนน้ำปูของเรา ไปตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตำกระท้อนน้ำปูของเรา เข้มข้นมากๆเลยค่ะ สีจะเข้มๆนิดนึงนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันเมนูหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ น่าแซ่บไหมคะ สีสันนัวมากๆ แซ่บด้วยค่ะ